Here we go.
문자 뽕뽕.
สายฟ้ากลับมาก่อนครับ กลับมาก่อน
문자 뽕뽕. 문자 뽕뽕.
พายุครับ พายุกินแครอทหน่อยครับ พายุกินแครอทหน่อยครับ กินแครอทโชว์หน่อยเร็ว หืม โอ้โอ้โอ้ แครอทพายุไปไหนครับ
อันนี้ไม่ได้ของ
มนจับปงปง
อ้าวพี่พา
มนจับปงปง
อืม
มนจับปงปง